ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม ใบนี้ครับจับคู่ชุดเดียว สี่หก สี่หก ก็แนวทางที่ พอผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่หกนะท่านผู้ชมนะสี่หกคู่เดียวขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสองตัวล่างท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน สี่สอง สี่สองคู่เดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ยัน เบ่งปันแนวทางบนล่างท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน หกสาม สามหก แปดเจ็ด และก็แนวทางที่แล้ว ก็ผ่านแปดห้า แปดห้า หกสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน วิ่งหนึ่งตัวเดียวจับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง แบ่งปันหกชุด แบ่งปันหกชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ นักรบอิสระ เบ่งปัน สองสูตรชูน สองสูตรชูน สามเก้ากับสองเก้าชูนเก้า ชูนเก้า สองเก้า สามเก้าชูนเก้าจับคู่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ธนพัฒน์ แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง สี่หกแปด สี่หกแปดนะท่านผู้ชม แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ Witpairat ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่นล่าง ก็แบ่งปันดับไปแล้วหลายชุดนะจากฝั่ง ซ้ายมือ ฝั่งขวามือก็เหลือก็เหลือเด่นนะ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดนะท่านผู้ชม Witpairat เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ สามตัวบนสามสูตร ท่านผู้ชมใบนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งที่สองที่สาม สามสูตร สามสูตรสามตัวบนนะ ก็ ในทันใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ ในทันใหม่นี้ครับแปดเก้าสาม เจ็ดเก้าหนึ่ง สี่ศูนย์สองหกนะท่านผู้ชม แปดเก้าสามเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์สองหกนะ สามตัวบนสามสูตรท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สามตัวบนสองตัวล่าง อดีตที่แล้วผ่านตรง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม แบ่งปันอีกแล้วเราไปชมกัน เจ็ดหนึ่งสี่ และก็เจ็ดสามนะ เจ็ดหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดสาม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย ต่อไปครับผมสามตัวบนนาน นุนนะ นุน ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านสามสูตรนะ สามสูตรตรองท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วท่านผู้ชม แบ่งปันสูตรที่หนึ่ง เก้าหนึ่งสามสูตรที่สองแปดสูตรที่สามสาม ก็ แบ่งปัน สองสามห้าแปดแล้วก็หนึ่งสามหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสาม ก็แบ่งปันชูนสามนะชูนสาม ชูนสาม สามแปด เก้าแปดสามเก้าสามแปด เก้าแปดสามเก้าสามแปด แนวทางที่แล้วก็ ตรองนะท่านผู้ชม ก็จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันหลายสูตรนะท่าน แบ่งปันหลายสูตรนะ แปดสาม ชนสามตัวเดียว จับชุดเอาเองนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ ระเด่นแบ่งปันในทานบนศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เด่นบน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งตัวเดียวเบ่งปันสี่นะเบ่งปันวิ่งสี่ตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม Witpairat เด่นล่าง สามหนึ่ง สามหกแปดหนึ่งแปดหกสี่คู่ แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณา Witpairat ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางสองตัวบนนะท่านผู้ชม ยันนะแบ่งปันอดีตที่ผ่านมาจับชุดผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน ห้ากับแปดเก้าศูนย์หนึ่งจับคู่ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียว ก็อดีตที่ผ่านมาจับคู่ก็ผ่านเจ็ดสองแปดแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งตัวเดียวนะวิ่งตัวเดียวเก้าเนาะ วิ่งตัวเดียวเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทานสิบหน่วยตัวเดียว รอส สิบหน่วยนะท่านโทษทีสิบหน่วย แบ่งปันสองนะ แบ่งปันสองตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสูตรสามตัวนะท่านผู้ชมอดีตผ่านเนาะ อดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็สี่สี่เก้ากับสี่ห้าเก้านะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม